สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boone นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป Pick a Card นะคะ มีไพ่2กองให้คุณเลือกตามหัวข้อข้างล่างนี้เลย สัตว์เลี้ยงของเราที่เสียไปแล้วที่กลับดาวไปแล้วเนี่ยเขาอยู่ดีมีสุขไหมไปดีแล้วหรือยัง หรือว่ายังวนเวียนอยู่กับเราอยู่ไหมต้องการอะไรอยากให้เราทำอะไรให้กับเขาบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาสื่อสารกัน การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวม แล้วก็ไม่ได้อิงหลักวิทยาศาสตร์หรือว่าทฤษฎีอะไรใดๆนะคะ กับการมีอยู่ของจิตวิญญาณของสัตว์เลี้ยงนะเราไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงเนาะแต่ผู้อ่านโดยส่วนตัวเชื่อว่ามีจริง ที่มาของคลิปนี้ขอเกริ่นนิดนึงเนื่องจากว่าได้ติดตามข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือข่าวแผ่นดินไหวนะคะจากประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็กระทบมาถึงประเทศไทยของเราแล้วก็มีเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นที่ตึกสตง.ถล่มนะคะก็คงจะเหมือนหลายๆท่านที่ได้ติดตามข่าว อันดับแรกขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะแล้วก็ขอให้กำลังใจกับคนที่ยังอยู่ต่อยังไงเราก็ต้อง เข้มแข็งยืนหยัดแล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ทีนี้เนี่ยในปฏิบัติการการค้นหาผู้สูญหายเนี่ย ก็เห็นมีปฏิบัติการที่เอาน้องหมาเคนายเนี่ยมาร่วมผู้อ่านเห็นแล้วก็นึกถึงน้องหมาของตัวเองที่เสียไปพอนึกถึงน้องหมาของตัวเองก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะเพื่อนๆของเราอ่ะในช่อง Boone ก็คงจะมีหลายท่านที่เลี้ยงสัตว์เหมือนกันเผื่อว่าจะมีบางคนที่อยากจะรู้ว่าน้องหมาน้องแมวน้องวัวน้องควายน้องม้าน้องไก่น้องนกน้องหนูน้องกระรอกกระต่ายอะไรที่เราเลี้ยงอ่ะเขาไปดีแล้วหรือยังเผื่อว่าจะ มีสักคนที่อยากรู้เหมือนกับเราผู้อ่านก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกไพ่เลยเนาะทำการเลือกไพ่เลยกองที่1กองที่1คือกองนี้ผู้อ่านยังไม่ได้เลือกไพ่หรอกค่ะแต่ว่าตัดไพ่ออกมาเป็น2กองแล้วอันนี้คือกองเดียวกันนะคะอันนี้จะเป็นตัวหลักส่วนอันนี้จะเป็นตัวขยายนะคะ กองที่1คือกองนี้นะ ส่วนกองที่2คือกองนี้ไพ่แบบเดียวกันค่ะเพราะว่าเป็นตัดจากสำรับเดียวกันนะคะวันนี้ใช้2สำรับนี่คือกองที่2ผู้อ่านจะแยกไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผู้อ่านจะเลือกไพ่ออกมาก่อนเพื่อนๆอย่าเพิ่งเลือกตอนนี้นะให้ผู้อ่าน เลือกหยิบไพ่ออกมาก่อนนะคะจากกองที่1แล้วพอผู้อ่านเลือกไพ่ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่าถูกชะตากองไหนอยากจะรู้ เรื่องราวจากกองไหนก็ค่อยเลือกกองนั้นกองที่1ขอไพ่4ใบนะคะสัตว์เลี้ยงของคุณที่เสียไปแล้ว พวกเขาเป็นยังไงบ้างดวงจิตดวงวิญญาณสุขสบายดีหรือเปล่านะคะไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง1ขอเลือก4ใบ2 3 4นี่คือกองที่1นะคะกองที่1ได้มาแล้ว4ใบ ขอเรียงตรงนี้ ส่วนไพ่ขยายเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกทีตอนที่เพื่อนๆเลือกไพ่แล้วนะ ต่อไปกองที่2 ขอเลือก4ใบเหมือนกันนะคะกองที่2ใบแรกเลย กองที่2วางตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ได้มาแล้ว2กองนะคะส่วนตรงนี้เอาไว้ขยาย ตรงนี้ก็เอาไว้ขยาย อาจจะไม่เห็นเพราะว่ามุมกล้องของผู้อ่านมันแคบไปนิดนึง นะคะหามุมตั้งกล้องไม่ได้เลยจริงๆมีแค่ตรงโต๊ะข้างๆตรงนี้ที่จะตั้งได้เนาะโอเคเลือกเสร็จแล้วค่ะกอง1กอง2รู้สึกถูกชะตากองไหนหลับตาก็ได้นะคะแล้วคุณเห็นเลขอะไรผุดขึ้นมาเป็นเลขแรกคุณก็เลือกได้เลยนะคะ อธิษฐานก่อนนะอธิษฐานถามหน่อยว่าสัตว์เลี้ยงของคุณที่กลับดาวไปแล้วที่เสียไปแล้วตอนนี้ดวงจิตดวงวิญญาณของเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าต้องการอะไรจากคุณบ้างอยากให้คุณทำอะไรให้กับเขาบ้าง กอง1กอง2ทำสมาธิแล้วก็เลือกไว้เลยนะคะ ผู้อ่านเองก็อยากจะทราบเหมือนกันผู้อ่านขอเลือกไปกับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะคะคิดถึงน้องหมาของตัวเองที่ตายไปอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผู้อ่านขอเลือกกองที่1โอเคเดี๋ยวเรามา ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆคงจะเลือกได้แล้วเนาะถ้าผู้อ่านพูดเยอะไปแล้วเพื่อนๆต้องการทำสมาธิในตอนเลือกอ่ะสามารถกด pause วิดีโอเอาไว้ก่อนนะคะเลือกเสร็จแล้วก็ค่อยกดฟังต่อนะคะงั้นเดี๋ยวขอขยับกอง2ก่อนนะ ขยับกอง2ก่อนนะคะ โอเคอันนี้คือกองที่1ที่เราจะเปิดอันนี้ไปขยาย มาดูแผ่นแรกสัตว์เลี้ยงของคุณที่ตายไปแล้วนะคะที่เสียไปแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง ว้าว ใบแรกเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าความสัมพันธ์นะคะไพ่ถ้วยแล้วเป็นราชาถ้วยแปลว่า ชาวกองหนึ่งอ่ะผูกพันแล้วก็รักสัตว์เลี้ยงตัวนั้นของคุณมาก มากๆเลยเพราะว่าถือถ้วยถ้วยคือความรู้สึกคือหัวใจแล้วอยู่ในดงกุหลาบแบบนี้กุหลาบสีแดงมันสื่อถึงความรักไพ่ถ้วยคือไพ่ของความผูกพันทางใจนะคะคุณรักเขามากแล้วคุณรักเหมือนคนในครอบครัวเลยคุณรักเหมือนเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแล้วแหละคุณรักแบบผูกพันรักเหมือนลูกเหมือนหลานไปเลยอะอย่างเงี้ยนะคะรักด้วยความจริงใจจริงๆอันนี้ยังไม่ได้บ่งบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่บ่งบอกว่าความรู้สึกภายในใจของคุณผูกพันและคิดถึงเขามากนะคะ โอ้โหใบที่2ดีมากค่ะไพ่ The World ค่ะไพ่ The World คือไพ่ของความสมบูรณ์แบบ ถ้าจะบอกว่าเขาไปเกิดแล้วยังได้เลยนะใบนี้นะ เขามีความสุขมากค่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเขานะ เขาสุขสบายสมบูรณ์มากนะคะอยู่ในโลกที่มีแต่ความสุขมีแต่ความสวยงามนะ ดูสิ Judgment Judgment คือไพ่ของการเกิดใหม่อ่ะ ว้าวว้าวเลยดีใจเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองก็เลือกกองนี้ เขาเกิดใหม่อ่ะเขา นี่คือการไปเกิดอยู่ในโลกใบใหม่แล้วเป็นโลกใบที่ความผูกพันและความดีที่คุณทำให้เขาหรือแม้แต่การทำบุญก็ได้นะคะการทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณทำให้เขาอ่ะ เขาได้รับแล้วมันทำให้เขาไปอยู่ในโลกที่สวยงามที่สมบูรณ์ที่มีความสุข หอม เขาเรียกอะไรอะโลกที่มันมีแต่กลิ่นหอมอบอวลของมวลดอกไม้อะ ใบสุดท้ายโอ้โห คุณ มันเป็นไพ่ของการไปเกิดอยู่ในท้องของคน นะคะ เขาได้ไปเกิด ใหม่แล้ว แล้วไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเดิม คือสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะชาตินี้เขาเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเดรัจฉานเป็นสัตว์ แต่ภพภูมิใหม่ที่สูงกว่าอย่างต่ำๆเลยคือภพภูมิของมนุษย์ได้ไปเกิดแน่ นะคะ ได้ไปเกิดแน่อย่างต่ำๆเลยคือภพภูมิของมนุษย์ อย่างที่ดีเลิศประเสริฐขึ้นไปอีกคือไปเกิดเป็นเทวดา อยู่ในภพภูมิที่สูงประเสริฐกว่าเราไปอีกอ่ะ แต่ที่แน่ๆคือโลกใหม่ของเขาอ่ะสมบูรณ์แบบสวยงามมีความสุข หอมสดชื่น เหมือนอยู่ในสวงสวรรค์อยู่ในดงดอกไม้อ่ะ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ คุณเคยฝันถึงเขาไหมนะคะถ้าหากคุณเคยฝันถึงเขาบางคนอาจจะมีความวิตกว่าเอ๊ะฉันฝันถึงเขาเขายังวนเวียนอยู่หรอนู่นนั่นนี่เนาะบางทีความฝันอาจจะเป็นความคิดถึงของคุณเองหรือบางครั้งอ่ะเขากลับมาเยี่ยมคุณก็ได้ เขากลับมาเยี่ยมคุณในวันเวลาที่เขาสามารถกลับลงมาได้ นะคะสวรรค์อนุญาตให้ลงมาเยี่ยมคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับลงมาแค่บางครั้งบางคราวแต่เขาอะไม่อยู่กับคุณแล้วดีมากไพ่ดีมาก หายห่วงเลยนะคะคนที่เลือกกองนี้นะ อ่ะทีนี้เวลาที่เขามาเยี่ยมคุณเขากลับมาเยี่ยมคุณคุณอาจจะฝันถึงเขาหรือนู่นนั่นนี่อะไรเหตุใดๆก็ว่าไปเขาต้องการสื่ออะไรกับคุณนะคะ เพราะว่าจากตรงนี้คือเขาไปดีมากแล้วไปดีมากแล้ว ไพ่สี่เหรียญค่ะ ไพ่สี่เหรียญแล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญโอ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็ไพ่สามไม้เท้า โอ้โหแล้วก็ไพ่หกเหรียญ ไพ่ดีจังเลยอะกองนี้เนี่ยใครที่คิดถึงเขาแล้วแบบไม่สบายใจเนี่ยผู้อ่านอยากให้คุณสบายใจได้เลยคุณไม่ต้องมีห่วงอะไรเลยนะคะเขากลับมาเพราะอะไรเขากลับมาเหมือนกันกับที่คุณ รู้สึกกับเขา คุณผูกพันกับเขาเขาเองก็ผูกพันและรักคุณ เห็นไหมคะ จากไพ่สี่เหรียญไพ่สี่เหรียญคือไพ่ของความผูกพันคือไพ่ของการที่โอบกอดกันและกันเอาไว้นะคะเห็นไหมเขาคาบมาเขาคาบเหรียญมาจากสี่เหรียญมาเป็นหนึ่งเหรียญคือการปลดปล่อย แล้วเขาก็รวบรวม กำลังใจทั้งหมดเอามาให้คุณเหมือนต้องการจะสื่อว่าความผูกพันความรักที่เธอกอดโอบกอดฉันเอาไว้เธอไม่ต้องห่วงนะเธอปล่อยมันลงเถอะเพราะฉันไปดีแล้ว ฉันมีความสุขมากฉันไปสู่โลกที่3แล้ว โลกใบใหม่การได้รับแสงทองจากสวงสวรรค์ ที่รับตัวเขาขึ้นไปจะเน้นการเกิดใหม่เป็นไพ่ของการเกิดใหม่แล้วมีผู้หญิงอุ้มท้องแบบเนี้ย เขาไปได้ดีมากๆเพราะความรักเพราะความปรารถนาดีของคุณโดยแท้เลย นะคะเขาไปสู่โลกใบใหม่เขาเดินหน้าไปไกลแล้ว นะคะ ใบสุดท้ายเป็น6เหรียญดูสิ แม่ไก่ออกไข่เป็นเงินน่ะความอุดมสมบูรณ์ความสมบูรณ์พูนสุขโชคลาภสิ่งที่เขาได้รับคือโชคลาภจากคุณเขาได้รับโชคลาภอะไรเขาได้รับโชคลาภจากบุญกุศลที่คุณนึกถึงเขาที่คุณปรารถนาดีต่อเขามันทำให้เขามีความสุขอ่ะบุญกุศลที่คุณทำให้เขา เขาได้รับเต็มๆนะคะแล้วเขาก็เดินทางไปสู่โลกที่แสนไกลและเป็นโลกใบใหญ่ที่ ศิวิไลมากที่มีความสุขมากโลกใบใหม่ไม่ใช่โลกใบใหญ่โลกใบใหม่ที่มีความสุขมากหอมหวนไปด้วยมวลดอกไม้นานาพันธุ์เรียกว่าไปสู่สวรรค์เลยก็ว่าได้นะคะ ดีมากดีมาก โอเคสำหรับกองแรกเนาะยินดีด้วยกับสัตว์เลี้ยงของคุณน้องๆที่จากไปนะเขาไปดีมากๆเลยคุณไม่ต้องเป็นห่วงเขานะเขามีความสุขมากเขาอิ่มเอมเขาอิ่มหนำสำราญหน้าที่ที่เราต้องทำคือทุกครั้งที่ทำบุญคุณก็อุทิศให้กับเขาอุทิศให้ด้วยความ บริสุทธิ์ใจของเราเขาได้รับเสมอนะคะเขาได้รับเสมอแล้วเขาแค่อยากจะมาสื่อสารกับคุณในบางครั้งอะนะคะการสื่อสารที่วนกลับมาอาจจะอยู่ในความฝันหรือคุณอาจจะฝันถึงเขาหรือคุณอาจจะอะไรยังไงไปเจอข้าวของของเขาแล้วคุณก็นึกถึงหรือคุณระลึกถึงหรือบางวันอยู่ดีคุณก็รู้สึกคิดถึงเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาแค่จะมาสื่อสารกับคุณว่าทุกอย่างที่คุณทำเขาได้รับนะแล้วเขาก็อยู่ดีมีสุขมากๆในตอนนี้นะคะ กองแรกมาดูกองที่2กัน กองที่2กันตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะผู้อ่านงงละ โอเคกองนี้ <laughs> กองนี้คือกองที่2อันนี้คือเอาไว้ขยายส่วนอันนี้ขยายไปแล้วกองหนึ่งต้องวางฝั่งนี้สิเห็นไหมล่ะโรคอัลไซเมอร์เริ่มถามหาแล้วนะคะวัยแบบ วัยห้าเอ้ยวัย จะเข้าสู่หลัก50 40กว่าๆปลายๆมันค่อนๆเนี่ยมันเริ่มไปแล้วนะสมองนะ อ่ะมาดูกองที่2แผ่นแรกนะคะคนที่เลือกกอง2สัตว์เลี้ยงของคุณที่เสียไปแล้วยังอยู่ดีมีสุขอยู่ไหม ว้าว ว้าวว้าวว้าว ดีไม่แพ้กับกองหนึ่งเลยนะคะ ดีไม่แพ้กับกองหนึ่ง เพียงแต่ว่ากองสองจะมีจุดต่างอยู่ที่ว่าน้องเขาไปดี สุขสบายคุณหายห่วงเลยนะ ทั้งสองกองหายห่วงเลยนะ คุณไม่ต้องเศร้ากับเขานะคะ สภาพในจิตใจของคุณ คุณโหยหา คุณคิดถึง แล้วคุณยังเศร้ายังร้องไห้ถึงเขาอยู่เลยนะคะ ก็ขอให้คุณทำใจให้สบาย อยากบอกให้รู้ว่าสัตว์เลี้ยงของคุณเดินทางไปอย่างสนุกสนานมากนะคะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ถึงขนาดที่จะต้องไปเกิด เขายังลอยอยู่ในภพภูมิที่ระหว่างรอไปเกิดเอาอย่างนี้ดีกว่า ส่วนกองที่หนึ่งเนี่ยคือเขาไปสู่ภพภูมิที่จะไปจุติแล้วจะไปเกิดแล้วอะไม่รู้ว่าเรียกจุติหรือเปล่า จะไปเกิดแล้วอะ จอประตูที่จะโผล่ไปสู่อีกโลกหนึ่งที่จะเกิดแล้วอะอาจจะเป็นเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นเทวดาก็แล้วแต่ ส่วนกองที่สองเนี่ยจิตวิญญาณของเขาอาจจะยังไม่ถึงขนาดไปเกิด แต่อยู่ในช่วงระยะเวลาของการเดินทางเพื่อนๆนึกออกไหมเขากำลังเดินทางเพื่อที่จะไปสู่การอุบัติใหม่ การเกิดใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่ากองหนึ่งไปถึงที่ที่จะเกิดแล้ว แต่กองสองกำลังเดินทางไป การเดินทางของเขาคุณไม่ต้องห่วงเลย เขาไปด้วยความมุ่งมั่น เขาไปด้วยการที่เขาไม่มีอะไรให้คุณต้องห่วงเลย กลายเป็นเราเอง กลายเป็นตัวของคุณเองที่คิดถึงที่ลำพึงลำพันที่โหยหาที่ยังร้องไห้ถึงเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูสินะคะ บางคนบางท่านอาจจะพยายามอยากที่จะให้เขากลับมา คิดถึงเขาอยากจะสื่อสารนู่นนี่กับเขา แต่อยากจะบอกว่าเขากำลังเดินทางเพื่อที่จะไปเกิดใหม่นะ เราไม่ต้องทำจิตใจให้เป็นทุกข์ เราอย่าเป็นทุกข์นะคะ เขาจะได้ไปอย่างหายห่วง เขาจะได้ไม่ต้องกังวลกังวลหน้ากังวลหลังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทางเส้นทางของเขามันสวยงามมาก ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เนี่ยเขากำลังจะได้ไปสู่แสงสว่างแห่งชีวิตใหม่ เป็นช่วงที่เขากำลังเดินทาง นะคะ เป็นช่วงที่เขากำลังเดินทางแล้วเขาจะได้ไปเกิดใหม่แน่นอน เนี่ยดีมากๆเลย แต่เขาเป็นช่วงกำลังเดินทางเนี่ยถามว่าเขาอยู่กับคุณไหมเขาไม่อยู่กับเรานะ เขาไม่ได้อยู่กับคุณนะชาวกองสอง ดวงจิตดวงวิญญาณของเขาไม่อยู่กับเราหรอกเขากำลังเดินทางไปสู่ที่ที่เขาจะต้องไปเกิดนะคะ ที่ที่เขาเกิดใหม่ดีไหมดีแน่นอนนะคะ ดีแน่นอน อุดมสมบูรณ์มีคนดูแลเขาอย่างดี ถ้าเขายังจะต้องเกิดไปเป็นสัตว์อีกครั้งหนึ่งก็ขอให้สบายใจว่าเจ้านายของเขาจะดูแลฟูมฟักเขาอย่างดี จนกว่าภพภูมิของเขาจะไปถึงขั้นที่จะเป็นคนหรือเป็นเทวดา แต่ถ้าเขาจะต้องไปเกิดเป็นคนแล้ว เขาจะได้ไปเกิดอยู่ในครอบครัว ถ้าเป็นคนนะ เขาจะไปเกิดอยู่ในครอบครัวที่เป็นเกษตรกร แต่ว่าเป็นเกษตรกรที่มีฐานะดี เป็นเจ้าของไร่ เจ้าของสวน อะไรอย่างนั้นนะคะ เขาจะไปเกิดเป็นลูกของเกษตรกรผู้ยิ่งใหญ่ ลูกของชาวไร่ชาวสวนที่ยิ่งใหญ่ไม่ยากจนไม่ข้นแค้น ไม่ลำบากตรากตรำเอาอย่างนี้ อุดมสมบูรณ์นะคะ ขอ ไพ่เพิ่มเติมให้ชาวกองสองหน่อยค่ะ มีแวบมาหาคุณไหมแล้วเขาต้องการอะไรเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่หนึ่งดาบมีแวบมาค่ะ มีแวบมา8เหรียญนะ8เหรียญ ไพ่8เหรียญไพ่ Devil โอเค ว้าวแล้วก็มี King of Swords นะคะ เขาแวบมาหาคุณไหมผู้อ่านมองว่าเขาแวบมาหาคุณบ่อยๆ มาบ่อยกว่ากองหนึ่งอีกนะคะใครที่ฟังทั้งสองกองเพราะอาจจะมีบางเพื่อนเพื่อนบางคนที่ฟังทั้งสองกองก็มีนะอยากรู้ว่ากองนี้เป็นไงกองนี้เป็นไงนะคะกองสองแวบมาหาคุณบ่อยกว่ากองหนึ่งกองหนึ่งแทบไม่กลับมาหาคุณเลยกลับมาหาคุณบ้างแต่ไม่บ่อยแต่กองสองกลับมาบ่อยๆกลับมาเพื่อที่จะสื่อสารว่าคุณน่ะจะต้องเข้มแข็งสิเขาอะจากคุณไปแล้วเขาอยู่ในภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งแล้วแต่เขาว่าเข้มแข็งกว่าคุณอีกนะแต่คุณยังอ่อนไหวอยู่เลยคิดถึงเขาทีไรก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเขากลับมาบอกว่าคุณจะต้องเข้มแข็งเขาเดินหน้าต่อเขามีแต่ความเข้มแข็งเขามีแต่การที่จะพัฒนาในภพภูมิของเขาเขาจะพัฒนาลำดับขึ้นไปเรื่อยๆสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆคุณจะต้องเข้มแข็งคุณอย่าให้ความเจ็บปวดทำร้ายคุณเพราะว่า เขาไปไกลแล้วแล้วเขาไปอย่างโฉบเฉี่ยวไฉไลไปอย่างเข้มแข็งไปอย่างเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะเขากลับมาบอกคุณแค่นี้แหละไม่ต้องเป็นห่วงเขานะคะเขาไปสู่ภพภูมิที่ดี นะคะสำหรับชาวกองสองเนาะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณทำ ว้าวสิ่งที่เขาอยากให้คุณทำได้เป็นสี่ถ้วยค่ะเห็นไหมไพ่สี่ถ้วยคือไพ่ของการเฝ้ามองการคุณเหมือนอันเนี้ยคุณเหมือนปลาหมึกตัวเนี้ยแล้วเขาก็ความรักของคุณที่มีต่อเขาเหมือนสี่ถ้วยเนี่ยนะคะคุณไม่รู้จะเอายังไงดีคุณอยากปล่อยวางคุณก็ปล่อยวางไม่ได้คุณอยาก โอบกอดเอาไว้ก็โอบกอดไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องทำใจปล่อยวางนะคะทำใจให้สบายทำใจให้ปล่อยวางอย่ายึดติดมากนะคะอย่ายึดติดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็น10เหรียญไปแล้วดูสิ เขาไปสู่ภพภูมิที่อบอุ่นที่สมบูรณ์ที่เจริญเติบโตไปข้างหน้านะคะความเต็มความสมบูรณ์ความเต็มอิ่มความ perfect อะความเพียบพร้อมทุกอย่างที่เขาได้รับไพ่10เหรียญเป็นไพ่ของครอบครัวเขาจะไปเกิดอยู่ในครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมเหมือนที่ว่าอ่านบอกอะเขาจะไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้คนยากจนข้นแค้นไม่ได้ลำบากตรากตรำเลยจะไปเกิดในครอบครัวที่มีความสุข ที่มีความสุขไม่ว่าครอบครัวนั้นจะเป็นเกษตรกรจะเป็นมหาเศรษฐีจะเป็นครอบครัวข้าราชการจะเป็นครอบครัวพ่อค้าแม่ขายจะเป็นครอบครัวชาวบ้านธรรมดาก็ตามแต่ครอบครัวนั้นอบอุ่นและมีความสุขมากเขาจะได้ไปเกิดในภพภูมินั้นระหว่างนี้เนี่ยเขากำลังเดินทางนะคะเขากำลังเดินทางคุณจะต้องเข้มแข็งสิ่งที่คุณทำ นะคะงดการรังแกสัตว์งดการทำร้ายสัตว์งดการกินเลือดกินเนื้อสัตว์ <laughs> พูดยังไงดีอะ หลีกเลี่ยงการทำร้าย การเบียดเบียนสัตว์ เพื่อเป็นบุญกุศลส่งให้เขาได้ไปภพภูมิที่ดีเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะคะโอเค อันนี้คือชาวกอง2สรุปรวมแล้วเนี่ยดีทั้ง2กองแต่ดีคนละแบบนะคะ คลิปนี้ก็คงจะจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ